หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ยี่สิบสี่ วรรณกรรมใต้ดิน ตึกที่แปดของสำนักตรวจสอบ เป็นสถานที่ตรวจพิจารณาหนังสือเอกสารของราชสำนัก ลักษณะคล้ายสำนักงานเซ็นเซอร์ข่าวสารยุคสาธารณรัฐ มีหน้าที่ตรวจสอบหนังสือที่จัดพิมพ์ออกมา หลังจากผ่านกระบวนการพิจารณาจากตึกที่แปด ค่อยอนุญาตให้ตีพิมพ์ได้ เมื่อหลายปีก่อน หน้าที่ตรวจพิจารณาหนังสือเอกสารถูกโอนไปยังสำนักการศึกษาแทบทั้งหมด แต่ยังสงวนสิทธิ์ในการตรวจพิจารณาหนังสือที่เอกชนจัดทำขึ้นมา ดังนั้นเป็นที่คาดคิดได้ว่า บทความที่บรรยายศิลปะเรือนร่างของคน การเผยแพร่สุนทรีศาสตร์ว่าด้วยความรุนแรง ตลอดจนข้อเสนอปฏิรูปที่ไม่ได้รับพระบรมราชานุญาตจากฮ่องเต้ จะไม่ผ่านการตรวจจากตึกที่แปด แต่ไม่ว่ามนุษยชาติบนโลกใบไหน ล้วนเกิดความอยากรู้ต่อเรื่องทางเพศ ความรุนแรง และการเมือง ส่งผลให้เกิดพ่อค้าหนังสือใต้ดินขึ้น โดยทั่วไปแล้ว พ่อค้าหนังสือไม่กล้าแตะต้องหนังสือทางการเมือง แต่นวนิยายประโลมโลก เร้าอารมณ์ ถูกคัดลอกจัดพิมพ์ออกมาเป็นจำนวนมาก ผ่านช่องทางที่ผิดแผก เข้าสู่ตัวเมืองที่แตกต่าง ส่งถึงมือผู้บริโภคทั้งหลาย ต้าเซิ่นที่อุ้มเด็กผู้นี้ แสดงว่าเป็นห่วงข้อสุดท้ายของช่องทางสายนี้ ทั่วทั้งมหานครคุ้นชินกับสภาพเช่นนี้ตั้งแต่แรก จึงไม่มีผู้ใดตระหนกตื่นเต้น แม้กระทั่งทางการก็ลืมตาข้างหลับตาข้าง ผู้ที่ได้รับประโยชน์คือราษฎรทั้งหลายเอง สตรีกลางคนที่ขายหนังสือต้องห้าม หาล่วงรู้การคงอยู่ของวิดีโอกับดีวีดีไม่ จึงลืมตาค้างถามว่า เอ่อ คุณชายว่ากระไร ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยไม่ตอบคำ ถามว่า มีหนังสืออันใด สตรีกลางคนนั้นเปลี่ยนมืออีกข้างหนึ่งมาอุ้มทารก จากนั้นล้วงหนังสือกว้างยาวราวแปดนิ้วออกจากอกเสื้อ หนังสือเล่มนี้หน้าปกเป็นสีแดง ดูไปเข้าเล่มได้ไม่เร็ว ปากกล่าวอย่างลับๆล่อๆว่า นี่เป็นนวนิยายที่แพร่หลายที่สุดในมหานครตอนนี้ ฟ่านเสียนรับหนังสือมา ยิ้มพลางพลิกเปิดดู เห็นหน้าปกไม่มีตัวหนังสือ ส่วนหน้าแรกเขียนตัวหนังสือใหญ่สี่ตัว พอพลิกขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง เห็นเป็นข้อความว่า มิคาด หญิงสาวนางนี้มีลักษณะพิเศษมาแต่กำเนิด พอถูกบุรุษแตะเนื้อต้องตัว ก็ร่างระทดระทวย จนบุรุษคล้ายนอนอยู่บนแพรไหม ฟ่านเสียนอ้าปากค้าง ไม่อาจกล่าววาจาใดได้ มันมองปราดเดียวก็ดูออกว่านี่เป็นหนังสืออันใด นี่ย่อมเป็นเรื่องความฝันในหอแดงที่ตนเองคัดลอกส่งให้กับเหมยเหมย ข้อความในหน้านี้มาจากบทที่ยี่สิบเอ็ด เป็นตอนที่หญิงรับใช้ผิงเอ๋อปรนนิบัติคุณชายเจี้ยเหลียน สตรีกลางคนนั้นยังเข้าใจว่าชายหนุ่มรูปงามนี้หวั่นไหวใจขึ้นมา จึงหัวเราะเบาๆกล่าวว่า นี่เป็นเพียงตอนหนึ่งในหนังสือยังมีเรื่องสนุกสนานกว่านี้ เมื่อชาติปางก่อน ฟ่านเสียนอนป่วยอยู่บนเตียง เคลื่อนไหวไม่สะดวก ย่อมไม่อาจรบกวนนางพยาบาลมากเกินไป ตั้งแต่พลิกดูเรื่องความฝันในหอแดงซ้ำแล้วซ้ำเล่า นึกจินตนาการรูปโฉมโนมพรรณของตัวละครในเรื่อง วันนี้มาถึงมหานครก็พบเห็นเนื้อเรื่องที่คุ้นตาจนไม่อาจคุ้นตากว่านี้ ไหนเลยไม่ตื่นตระหนกได้ เพียงแต่ขบคิดไม่เข้าใจว่า เรื่องความฝันในหอแดงที่มีแต่ตนเองกับเหมยเหมยล่วงรู้ ไฉนถูกจัดพิมพ์เป็นหนังสือเร่ขายอยู่ข้างถนน ฟ่านเสียนกระทั่งต่อรองราคายังไม่ต่อรอง ก็ล้วงเงินออกมาส่งให้โดยไม่เจ็บปวดใจแม้แต่น้อย เงินเหล่านี้ได้จากการเร่ขายสิ่งพิมพ์แก่คหบดีเมืองต้านโจว จึงจับจ่ายอย่างมือเติบ รอจนสตรีคนนั้นอุ้มทารกจากไป ฟ่านเย่อเย่อค่อยนำตีตี้มาถึงหน้าเหลาสุรา ฟ่านซือเจ๋อยังเลียรูปปั้นที่ทำจากข้าวเหนียวเคลือบสีไว้อย่างเอร็ดอร่อย ฟ่านเย่อเย่อยิ้มพลางถามว่า เมื่อครู่ทำอะไร ฟ่านเสียนไม่ทันตอบคำ ฟ่านซือเจ๋อก็แค่นหัวร่อกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นแล้ว มันซื้อหนังสือจากสตรีนางนั้นเล่มหนึ่ง เป็นสิ่งของอุจาดลามก กลับซื้อหาอย่างเปิดเผย ฟ่านเย่อเย่องงงันวูบ ไม่ทราบเป็นเรื่องราวใด ฟ่านเสียนคิดหาสถานที่สอบถามเหมยเหมยดู จึงคล้ายที่จะสนใจเด็กน้อยนี้ ประจวบกับเถิงจื่อจิงออกมารายงานว่า จับจองห้องพิเศษได้แล้ว ฟ่านเสียนจึงฉุดดึงมือน้อยๆของฟ่านเย่อเย่อขึ้นเหลาไป บนเหลาสุรามีผู้คนไม่น้อย แต่ชั้นสามกลับเงียบสงบ ห้องพิเศษถูกจับจองตั้งแต่แรก เถิงจือจิงได้ห้องพิเศษห้องหนึ่ง แสดงว่ามีขีดความสามารถไม่น้อย เมื่อนั่งลงที่ข้างโต๊ะ ฟ่านเสียนก็ยื่นส่งหนังสือต่อหน้าฟ่านซือเจ๋อ ส่งให้กับเหมยเหมยฟ่านเย่อเย่อขมวดคิ้วพลางรับมาพลิกดู ดวงตาก็ทอประกายตื่นตระหนก หลังจากพลิกดูอีกหลายหน้า ต้องหันมาอธิบายว่า เกอเกอ ข้าพเจ้าเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก ฟ่านเสียนยิ้มพลางปลอบโยนว่า ข้าพเจ้าไม่ได้โทษว่าท่าน มันคาดเดาได้ตั้งแต่แรกว่าเหมยเหมยต้องเย็บหนังสือความฝันในหอแดงที่ตนเองคัดลอกส่งให้ไปรวมเป็นเล่ม มิหนำซ้ำแบ่งปันให้เพื่อนหญิงอ่านดู เพียงแต่เพื่อนหญิงของเย่อเย่อสมควรเป็นคุณหนูของเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์ ต่อให้แพร่หลายออกไปก็ไม่แพร่หลายเข้าสู่ท้องตลาด วันนี้มันพอพบเห็นเรื่องความฝันในหอแดงจากข้างถนน ค่อยทราบว่าตนเองมาถึงโลกใบนี้ยังคงประเมินขีดความสามารถของพ่อค้าละเมิดลิขสิทธิ์ต่ำไป ฟ่านเย่อเย่อลำดับความคิดเล็กน้อย นึกถึงเรื่องหนึ่ง เมื่อปีก่อน นางเย็บเรื่องความฝันในหอแดงทั้งหกสิบแปดตอนเข้าด้วยกัน จัดวางอยู่ในหอห้อง วางแผ่นไม้ทับเอาไว้ อยู่มาวันหนึ่ง โยเจียจินจู้ผู้เป็นธิดาของจิ้งอ๋องเหย่มาหา บังเอิญพบเห็นหนังสือเล่มนี้ พอหยิบขึ้นมาอ่านดูก็ไม่ยอมวาง ต้องการนำกลับวังเจ้าไป แต่ฟ่านเย่อเย่อเห็นว่านี่เป็นผลงานของเกอเกอ ไหนเลยปล่อยให้นำออกไปได้ หากตกหล่นสูญหายจะทำอย่างไร จึงตัดใจไม่ยอมรับปาก สุดท้ายเป็นชายาจิ้งอ๋องเหย่นึกหาหนทาง ให้ขุนนางหญิงในวังเจ้ามาคัดลอกไป ฟ่านเย่อเย่อย่อมไม่สะดวกกับการปฏิเสธอีก มิคาดหนังสือเล่มนี้ จากหนึ่งบอกต่อเป็นสิบ จากสิบบอกต่อเป็นร้อย กลับแพร่หลายอยู่ในวังเจ้าตัวตึกขุนนาง สุดท้ายกระจายมาถึงท้องตลาด ฟ่านเสียนรับหนังสือกลับมาพลิกดู พบว่าชื่อผู้แต่งคือเฉาเสียฉิน ค่อยคลายใจลง กล่าวว่า ไม่มีผู้ใดทราบว่าข้าพเจ้าเป็นคนเขียนกระมัง ฟ่านเย่อเย่อกล่าวว่า เกอเกอยึดถือชื่อเสียงเป็นควันเมฆผ่านตา ข้าพเจ้าไม่ทันระวัง ปล่อยให้แพร่หลายออกไป ถือเป็นความผิดมหันต์ ไหนเลยยังกล้าเปิดเผยว่านี่เป็นผลงานของท่าน ยึดถือชื่อเสียงเป็นหมอกควันผ่านตา ฟ่านเสียนอดยิ้มอย่างกระอักกระอ่วนมิได้ ยกมือขึ้นขยี้ผมเผ้าของเหม่ยเหม่ย จากนั้นค่อยพบว่าตนเองก่อกวนทรงผมของหญิงสาวจนเสียทรงเสียรูปไป จึงกล่าวขออภัย จากนั้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าเมื่อเขียนออกมาย่อมต้องการให้ชนชาวโลกอ่านดู เพียงแต่นึกไม่ถึงว่าถูกพ่อค้าหน้าเลือดซดน้ำแกงคำแรกไปก่อน สนทนาถึงตอนนี้ผู้รับใช้ยกอาหารมาแล้ว สองทรงเหมยจึงปิดปากลง แต่แล้วยามนั้นฟ่านซือเจ๋อกล่าวอย่างตื่นตระหนกว่า หนังสือเล่มนั้น เป็น เป็นท่านเขียนขึ้น ฟ่านเย่อเย่อพอฟัง ค่อยนึกออกว่าคำสนทนาระหว่างตัวเองกับเกอเกอล้วนเข้าหูตี่ตี้ ไม่ทราบว่าเจ้าตัวน้อยนำไปบอกต่อนางหลิวซื่อจะสร้างความยุ่งยากให้กับเกอเกอหรือไม่ ต้องกวาดมามองฟ่านเสียนด้วยความวิตกกังวลแวบหนึ่ง ฟ่านเสียนยิ้มพลางย้อนถามว่า เป็นยังไงเหรอ ฟ่านซือเจ๋อพบว่า รอยยิ้มของมันแม้อ่อนโยนแต่ก็เยียบเย็นอยู่บ้าง ต้องตะกุกตะกัก บอกว่า ข้า ข้าพเจ้าเพียงนึกไม่ถึงว่าหนังสือเล่มนี้เป็นท่านเขียนขึ้น ฟ่านเสียนถามว่า ท่านเคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาเหรอ ฟ่านซือเจ๋อสั่นศีรษะกล่าวว่า เอ่อ เซียนเซิ่งเคยอ่านบอกว่า เอ่อ มันขบคิดแล้วบอกกล่าวตามความจริงว่า เซียนเซิ่งชมเชยว่าผู้แต่งมีความสามารถในการประพันธ์แต่งบทกวีได้ไพเราะ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ดังนั้นท่านเลื่อมใสข้าพเจ้าอย่างนั้นเหรอ ฟ่านซือเจ๋อตอบว่า ข้า ข้าพเจ้าเลื่อมใสเซียนเซิ่ง ส่วนเซียนเซิ่งชมชอบหนังสือที่ท่านแต่งขึ้น ดวงตาของมันทอแววละโมบโลภหลงชนิดหนึ่ง กล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้ไม่ได้อ่าน แต่ทราบว่าในท้องตลาดแบ่งขายหนังสือเล่มนี้เป็นตอนๆ แต่ละตอนขายได้แปดตำลึง มันผงกศีรษะพลางกล่าวว่า เพียงเขียนหนังสือไม่กี่ตัวก็ทำกำไรมากมายถึงเพียงนี้ ช่างร้ายกาจนัก ข้าพเจ้าค่อยเข้าใจว่าเหตุใดเจียเจียจึงยกย่องท่านถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนกล่าวแก้ไขว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำกำไรเงินทองก้อนนี้ มันพบว่าอีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงมุมมองที่มีต่อตนเอง เห็นว่าตนเองเขียนหนังสือได้ ทำกำไรเงินทอง จากนั้นค่อยได้คิด พระกำกับดูแลทักษิณผู้เป็นบิดาของตนเอง เป็นพ่อบ้านส่วนตัวของฮ่องเต้เจ้าชีวิต พลอยตกทอดถึงเจ้าตัวน้องนี้ เกิดความรักคลั่งไคล้ต่อเงินทอง ฟ่านซือเจ๋อถูมือสองข้างกล่าวว่า แต่ว่ามีแต่ท่านเขียนออกมาได้ หากว่าภายหน้าท่านต้องการกำไรเงินทองก้อนนี้ ข้าพเจ้าจะเข้าหุ้นด้วย ฟ่านเสียนทอดถอนใจ เพราะว่าตีตี้ผู้นี้ช่างไร้เดียงสานัก น่าเสียดายที่ระหว่างตนเองกับมันเกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ ถึงแม้ว่าตนเองไม่คิดหวังสมบัติของตระกูลฟ่าน จนใจที่นางหลิวซื่อเกิดความคิดฝังใจอยู่ก่อน ฟ่านเสียนฉุกใจคิด ตัดสินใจทดลองดูประการหนึ่ง จะอย่างไรก็เป็นพี่น้องร่วมสายเลือด หากสามารถหลีกเลี่ยงการต่อสู้ช่วงชิงจนตกตายไปข้างหนึ่ง ทางที่ดียังคงหลีกเลี่ยง ฟ่านเสียนพอตกลงใจ ก็ชวนสนทนาว่า ท่านยังไม่ได้บอกว่าไฉนตามข้าพเจ้าออกมา วันนี้ไม่ต้องเรียนหนังสือหรือ ฟ่านซือเจ๋อแม้อายุยังเยาว์ กลับไม่ใช่ถุงฟางข้าว จึงปั้นรอยยิ้มอันน่ารักขึ้น กล่าวว่า เพราะเพราะว่าท่านแม่บอกว่าเกอเกอเก่งกล้าสามารถ ให้ข้าพเจ้าอยู่เป็นเพื่อนกับเกอเกอ รับการกล่อมเกลาทีละน้อย ฟ่านเสียนลอบทอดถอนใจครุ่นคิด เอ่ยถึงการทำตัวให้น่ารัก ทั่วทั้งแผ่นดินไม่มีผู้ใดทำได้ดีกว่าตนเอง มันกลับเล่นลวดลายต่อหน้าตนเอง สมควรบอกว่า ท่องตำราหลุนหวี หน้าสำนักขงจื้อ มันทราบแน่แก่ใจว่า ฟ่านซือเจ๋อคิดติดตามตนเอง คงเป็นความคิดของนางหลิวซื่อ แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีความจำเป็นต้องแสดงไมตรีต่อตนเอง เวลานี้ข้าวปลาอาหารยกมาแล้ว ฟ่านเสียนใช้ตะเกียบดุดสายลม พอกวาดผ่านถาดอาหารก็คีบผักในถาดส่งเข้าปาก สะกดจนเหมยเหมยกับตีตี้ ปากอ้าตาค้าง หลังจากลิ้มชิมรสดู ฟ่านเสียนก็ผงกศีรษะกล่าวว่า อาหารของมหานครไม่เลวจริงๆ ฟ่านเย่อเย่อสุภาพเรียบร้อย รับประทานไม่กี่คำก็วางตะเกียบลง หันไปอ่านดูหนังสือความฝันในหอแดงฉบับละเมิดลิขสิทธิ์อย่างตั้งใจ บนโต๊ะมีแต่ฟ่านเสียนกับฟ่านซือเจ๋อ ดื่มกินรับประทานเป็นการใหญ่ ฟ่านซือเจ๋อยิ่งรับประทานยิ่งอัดอั้นตันใจ ครุ่นคิดว่าเราเส้าเหย่อ้วนกว่าท่าน ไฉนรับประทานช้ากว่าท่าน ฟ่านเย่อเย่อยิ่งอ่านยิ่งขมวดคิ้ว พบว่าหนังสือความฝันในหอแดงที่พ่อค้าขโมยพิมพ์ออกมา ไม่ต่างกับฉบับที่อยู่ในห้องหอตนเองสักเท่าไร เพียงแต่ จงใจดึงเอาเหตุการณ์ของหญิงรับใช้ผิงเอ๋อกับคุณชายตระกูลเจี้ยออกมา คนในมหานครพออ่านดู ล้วนเข้าใจว่าความฝันในหอแดงเป็นหนังสือลามกเล่มหนึ่ง ฟ่านเสียนพอเห็นสีหน้านางก็ทราบว่านางมีโทสะอันใด จึงวางตะเกียบลงที่ข้างถาดปลากล่าวว่า นี่เพียงเป็นวิธีส่งเสริมการขาย ใหญ่ต้องมีโทสะไป ยามนี้สองซงเหมยส่งเสียงดังกว่าเดิม ฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อ ยกตัวอย่างหนังสือเล่มหนึ่ง ก่อนที่ผู้คนจะซื้อไปต้องพลิกดูก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร ดังนั้นไม่ว่าคำนำหน้าบทนำหรือคำเปิดเรื่อง ต้องเขียนบอกอย่างชัดเจน เพื่อสะกิดความสนใจผู้คน มันจิบชาคำหนึ่ง กล่าวอีกว่า เหมยเหมยท่านมีโทสะ เพราะว่าพ่อค้าหนังสือพิมพ์ดึงเอาเหตุการณ์ระหว่างผิงเอ๋อกับเจี้ยเหลียนออกมา ทั้งที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบทดังกล่าวเท่านั้น ทำให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจผิด เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องประโลมโลกใช่หรือไม่ ฟ่านเย่อเย่อลืมตากลมกว้าง พลางผงกศีรษะรับ ครุ่นคิดว่า หนังสือที่มีความเรียงเป็นเลิศถูกยึดถือเป็นสิ่งพิมพ์ลามก หรือว่าไม่สมควรมีโทสะ ฟ่านเสียนหัวร่อพลางกล่าวว่า แต่ว่าพ่อค้าที่พิมพ์หนังสือต้องทำเช่นนี้ หากข้าพเจ้าเป็นคนจัดทำจะกระทำยิ่งกว่านี้ หนังสือเล่มนี้มีสิบบท สมควรพิมพ์ชื่อบทไว้หน้าแรก ใต้ชื่อบทเขียนข้อความที่ยั่วเย้าผู้คนจนต้องซื้อกลับไป ฟ่านเย่อเย่อกล่าวว่า บทนี้จะเขียนอย่างไร พลางชี้มือไปยังบทที่ยี่สิบสามในหนังสือ ซึ่งโปรยหัวว่า ยกอ้างข้อความไพเราะในซีเจียงจี ขับขานเพลงวาบหวานในมู่ตันถิง นี่เป็นตอนที่เป่าอี้ฝังดอกไม้ ไม่มีถ้อยคำที่ชวนให้ผู้คนหน้าแดงหัวใจเต้นแรงแต่อย่างไร ฟ่านเสียนหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า เมื่อมีคำเพลงวาบหวาม สมควรใช้ให้เป็นประโยชน์ ดึงเอาตอนที่ดอกท้อร่วงพลูจนแดงฉานไปทั่วพสุธามาเป็นคำโปรย ผู้คนจะนึกจินตนาการไปเอง ฟ่านเย่อเย่อหน้าแดงวูบ กล่าวเบาๆว่า ที่แท้เกอเกอมักกระทำเรื่องที่ไม่เรียบร้อยเช่นนี้ ฟ่านซือเจ๋อที่ด้านหลัง รับฟังจนตะลึงลาน พลันชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นกล่าวว่า พี่ใหญ่ ท่านทรงภูมิปัญญาจริงๆ ฟ่านเสียนพอฟัง ต้องพ่นน้ำชาออกจากปาก แต่แล้วยามนั้น ที่นอกห้องบังเกิดสุ้มเสียงหนึ่งดังว่า เป็นคนโอหังจากที่ใด ทั้งจิตใจต่ำช้าลามก กลับยกอ้างว่าทรงภูมิปัญญา